บบเด้พี่นอ้อกอน,นี้หาา้หาอนอม้หักอะได้ไหมห้านอม้เรื่มห้านอม้เรื่มมอน,นี้นี่ปลานี่ยน่อไม่ไฟไม้ปลาแตกมีบาหารหันมองได้แนงหลังดีเลย แนนหนูใหม่แกงน้องเด้อมือนนี่เห็นบ่หาหนูใหม่มาหนูใหม่เหมือนแตกหมดแล้วแก่หมดอ่ะเหี่ยวหมดแล้วพุ่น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 พ่พุ่นพุ่นกำลังแตกอยู่ มีบ่โอ้ยหนอมันตุ่นนอนหน่อยมันมกำลังแกงเลยดูพุ็นอันหนึ่งอยู่ในก็มี่มันปะโอ้ยอยู่นี่ก็มีมมมเลยสินะกำลังแตกขึ้นบ่กำลังได้สามสี่อันนี่อยู่นี่อันหนึ่ง นุ่มไม่บินเบิดละนุ่มไม่บินเบิดแล้วเด้หน,นอมันงฮะยังงามไหฮะคะแนนบ่ฮ่าฮาฮานัาาาากม้เผาตัว เอาตัวเลยนาองเลยนี่ป่ะไหนส้ำซี่อันโอ้ต้องห้าดีๆีด้วยห้าบุรีบุเห็นนี่นี่อยู่นี่เอาบองมันได้จี้บ่มันแตกขึ้นมามาให้นีบ่ อ้หนอมันเด้พี่นนอหนอมันกำลังแตกเลยเนี่อืมไหลไล่แล้วแป,ป๊บเดียวนี่หาแถวหาแถวปลานี่้าวสงามเลยเนี่บ่หนอมันแตกนะพี่นี่นี่บ่ ไม่วนไปทางมังเปนผีเด้อไม่ไฟไหม้โอ้ต้นลินฝาบ่ต้นลินฝาก็มีโอ้โอเคพูดไปกไมไฟไหม้ ฮักคนแนงคุณ่นไปทางพุณปุ่นไปทางพุณมามาพี่น้องมามา,มา,มาแบางเงยระวังรถเด้อไปทางพุณปุ่นแล้วสีลายทางคุ่นเด้อสีลายเด้ <Okay. S 1> บอบริมาหาแถวแก่บริมบา,บา พวอ,อยู่คนทั้งแก่หมดแล้วพวกพวก,พวก็น้อยพวโอ้หนูไมใ่บินหมดแล้วพวบินมาเลยเนี่ยผมมีปอนนองมันอยู่ก่อนบินมาเลยหมดเลยมากเห็นป่แะเบื่อป้องเสริมแต่ขึ้นมาอย่างเงามัน นีปะฟังผนไหมุลน,น้าอยู่พ่นก็่นมีก้อนมีแทกสองคำก่อนไมไพ่ใหม่หักแนงทงไมไพ่ใหม่เด้อพี่นอ้อง งนนมไฟใหม่เลนี่โอ้ถุงกะเหวเบิด well, นีบ้น่อยไฟใหม่หน่อยไม่ไ้นี้เดินบินเดยนี่ได้เดินเอาแนง้อะไรวะโอ้แกเลยพี่น้อง

ลังปัวอะไรแบนี้ไปทางคนเด้อพี่น้องด้วยทางคนเด้อไปทางคนเด้อพี่น้องเอ้ยมาทางทีมาทางทีเท่ามีบ่อมีบ่อทางมีปลาหน่อยนี่ แบงระวังล้มเด้อไร้ะนี่เป็นบ่อนี่นี่จริอยู่นี่พี่นาะยัหญ่เลยเห็นีเด้อ,มมอ,อแมงม,ห,มนงหน นี่บ่เ้ยนี่บ่เปิดเนี่ยเปิดลายพอแล้วเดี๋ยวผูกมาตาบอด <c oughs> เปิดลาย นี่งูนเอันนี้นะสองมัดระวงังนี่นี่น้อมันเห็ดเนี่ยน้อมันเห็ทำไมไฟไหมน,น,นี่บ้าปืนให้ดูน้องมกำลังแตกเห็นไหมมีวะนี่เด็กกำลังพผล

อำทั้าทางคือได้พี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องบายบายฝากกดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ